ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดซาวออนทัวร์นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ อะไรวะยี่สิบเนาะ ยี่สิบนั่นแหละจ้าเท่านั้นแหละ วันนี้ผมมาส่งงานนะครับ เอารถแห่มาส่ง บ้านเขื่อน รถแห่ของรถแห่โจโจมิวสิกบ้านเขื่อนนะครับ ติดต่อได้ตามนี้เลยครับ Facebook ดินแดนหลวงพ่อคูณนะครับโคราชรถซิ่ง เบอร์โทรก็ตามนี้เลยระบบเสียงเจ็ดซาวนะครับคุณภาพเลย อูเสียงมี ทั้งรถแห่ใหญ่รถแห่น้อยดนตรีสดครับวันนี้ เรียนสดครับวันนี้เรียนสด เขามาแก้บนอาตะปู เป็นผู้บ้านนะครับ บ้านเขื่อนนะครับนี่ก็คือรถรถของเจ้าของรถนะครับ ของแจงสาว แต่ว่าระบบเสียงนะครับ ติดตั้งโดยเจ็ดซาวทั้งคันนะครับ ทำเองทั้งคันครับ ปั้นมีทีมงานเจ็ดซาวแล้วก็ทีมงานแอบฝันนะครับที่มาช่วยกันสีหนุ่มสมเบะนี่ จูโบช่างสิกตัวกลาง มีมอนิเตอร์ครับนั่นภาพรวมมีเครื่องปรุงเครื่องปั่นวันนี้จะส่งงานนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเล่นอีกจักทีนะครับ ก็ดูภาพรวมๆของรถแห่นะครับ
ครับวันนี้ส่งงานนะครับ ส่งงานรถแห่ อ่า โจโจมิวสิกนะครับ ในระบบเสียงเจ็ดซาวนะครับ วันนี้มาส่งงานลูกค้าแล้วก็ test เสียงให้ลูกค้าด้วยครับ เดี๋ยวเราจะ ตั้งเครื่องดนตรีกันนะครับ ให้นักดนตรีมาเตรียม ให้นักดนตรีมาเตรียมตั้ง
ครับ ไอ้นาย เอาของมาเตรียมเลย
นะครับวันนี้เขาก็ วันนี้เขาทำอะไรครับจันเทพวันนี้เขาจะทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาแก้บนนะครับ มาแก้บนนะครับ ของ ตาโจโจนะครับรถแห่ตาโจ บ้านบ้านเขียน นี่แหละด่านของเถิดบ้านหญิง
มีคนมาผูกคนแล้วนะครับนี่น่าน่าจะเป็นทิปนักดนตรีนะครับ
ครับก็
<laughs>
หนึ่งสองสามร้อยครับ ก็ก็ได้เอ้ย
อ่า สองสามร้อยสามร้อย
โอ้ยมากกว่านั้นไหม
เท่าไหร่นะครับเรามาดูกัน
อ่ะเอ้ยเรามาดูกัน บุญวายก็เงินผูกขวัญรถนี่แหละ
มาแล้วคนเฒ่า แล้วมาส่งงานนะครับแล้วก็ test ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นรถแห่นะครับนี่ รถแห่โจโจมิวสิกบ้านเขื่อนนะครับ
ติดตั้งระบบทั้งคันแล้วก็แถมด้วยนักดนตรีส่งงานครับวันนี้ก็
มีนักดนตรีส่งงานด้วยครับ
จานหอมนะครับ
สวัสดีครับจารย์น้อมครับ
นี่
น้องอูครับ
น้องโอ้มีคีย์บอร์ดนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ test กันแล้วนะครับนี่ก็มาส่งงาน
โจ๊ะโจ๊ะมิวสิกบ้านเชียน ดินแดนหลวงพ่อคูณโคราชรถซิ่ง
นี่คือนักนักร้องของเรานะครับ
เอ่อระบบเสียงเจ็ดซาว
นักร้องผู้ผู้ที่อายุมากที่เอ้ยน้อยที่สุดนะครับในวงครับ
นักร้อง พ่อวุฒิ น้อยที่สุดในวงครับเป็นแน่ หัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้านักร้องอีกทีหนึ่งนะครับ
เอ่อเป็นแบบคนคัดแดนเซอร์ครับว่า
ครับเป็นคน
ทีมนี้ผ่านไม่ผ่านก็ต้องผ่านคนนี้ก่อน
ครับ ต้องผ่านแกก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
เอ
อ่าอ่าอ่า
อย่า
โอเคครับแกแกเหมือนแต่บีบใส่ตะปูบ้านอ่ะ
ครับ เป็นไงครับพี่บอย
นี่ power bank นะครับ สำรองไฟ โอ้นี่ครับปากแกแดงนิดนึงนะครับแกเป็นกระเทยครับ
แกคนชอบสีชมพูครับ
เป็นแบบชอบสนุกสนานครับเป็นสไตล์แบบมีเพื่อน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 สาวเยอะครับคนนี้
นั่นแหละ
ครับทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นเพื่อนนะเพื่อนนอนหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยหาเอ้ยเขารู้ครับคืนแล้วอุ้ย ไม่ชอบ
อยากโดดเดินในดวงฤดี กลิ่นฟางนางหอมมันดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ปีร้อยวันพันปีสิบวันไหลลืมนาง หากคิดฮอดอายคืนเดือนหงายให้น้องแนมเบิงแนมเบิงเอ้าแนมเบิง เดือนอีกหนึ่งอยู่เทิงฟ้า สีสองทาง อายก็สีเฝ้าแนมเบิงดาวดอกบอกอายดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองเราต่างส่งใจหากัน ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยเอาแน่จักหน่อยละแน่แน่จักหน่อยคิดพอจะโจะเพียงน้อยให้นานนานหน่อยเด้อจอมขวัญ